และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคำนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้
Yeah.
ว่าตรงกับฉันบ้างหรือ ไม่
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till it hits, coming all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some
สวัสดีครับ สวัสดีคุณจุ้ย สวัสดีทุกคนนะครับ อันยอง ช่องแชทขึ้นไหมคะวันนี้ สวัสดีด้วยนะ ใครที่อยู่กลุ่มไลน์นะคะ รบกวนแชร์ไปที่กลุ่มไลน์ให้หน่อยนะ จะได้ชวนเพื่อนๆมาดูกันเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเฟยจะสร้างห้องทุกๆ300ไลน์แล้วกันมา 300ไลน์แรกเดี๋ยวเราเริ่มสร้างห้องกันเลยนะคะ ตอนนี้ 50 เฟยจะสร้างห้องแจกเพชรยาวๆเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าเฟรมแบบว่า เล่นไม่เก่ง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เมื่อกี้เฟรมไปมัดผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อมาเพราะว่า เฟรมไปกินส้มตำมา แล้วร้อนมาก มาแล้วเด้อ สวัสดีด้วยนะครับ น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ พี่อดิศักดิ์อันยอง สวัสดีเต้าเฟรมคนแรกเลยจริงวะนี่ คนที่แชร์คนแรกเฟรมดูให้หน่อย คนที่แชร์คนแรกคือพี่โต พี่โตหัวจะปวดนะคะ น้องพราว เต้าโตโน่ เต้าอดิศักดิ์ เต้าเฟด้า เจ้าจันทราพร เต้าบอย ไปเกมแรกขอเป็น 4v4 ก่อนนะคะ จะได้เร็วหน่อยเนาะโอ้โหจอ เกมแรกขอเป็น 4v4 จะได้เร็วหน่อย ส้มตำยังเค็ม <laughs> ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกอยู่เลย เอ้าทำไมมันจอมันเป็นแบบนี้อ่ะ พี่เฟมน่ารักจัง ขอบคุณครับ ร้อนมากอะข้างล่างอะไปกินส้มตำมา น่ารักขอบคุณครับ morning สวัสดีครับ เอ้า เล็กเดี๋ยวเฟยขอเอานกก่อน ไม่ใช่เฟยขอเอา ฟักไข่ก่อน เลขห้องนะคะ 2272257 ค่ะ 2272257ขอบคุณสุชานันช่วยแชร์ด้วยนะคะ ต้องเฟรมชื่ออะไรเหรอ รัชนีแก้วสี ได้ปะวะ ฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็น true true เพิ่งมาค่ะเต้า สวัสดีไอ้เต้าปณิตาด้วยซาลาเปาไส้หมูสวัสดีครับ อันยอง ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เมื่อกี้เฟซ stream ตอนเช้าไม่มีใครมาดูเลย สงสัยเฟรมจะโดนลืม ไม่มีใครรักเฟรม ทุกคนคงเกลียดเฟรมไปแล้ว เศร้าเลย มา จอเฟรมมันจะกระตุกนิดนึงนะ เฟรมยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรอะ่ะ เพราะว่าเฟรมก็ซื้ออุปกรณ์ใหม่มาครบทุกอย่างเลยอะ่ะ ดูนะมันกระตุกกระตุกกระตุกนะคะ ทุกคนช่วยกันนะ ทุกคนช่วยบอกนะคะ ถ้าสมมติว่าจอดำจอกระตุกอะไรอย่างเงี้ย ให้กดเลข88มานะคะแบบ8888 8ฝัดมาเลยนะ เพราะว่าบางทีคำว่าแบบกว่าจะพิมพ์ว่าจอดำได้อะไรเงี้ย จอมันก็ได้ไปจากเราแล้วอย่างเงี้ย
They treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back.
อุ้ย
I'll be swinging hard till it hits, coming all caps.
เอาดีตั้งใจดี
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact.
อุ้ย
Give me one shot and I'll never get the throne back.
มาตั้งใจเล่นละ
I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop
เฮีย เฮ้ยดาวหนึ่งเพื่อน
มาหาเพราะมีคนเรียกค่ะงง
อุ้ยขอบคุณดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจะไปไล่ดู จะไปไล่ดูดาวให้นะ
Change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life,
มีคนยิงเพื่อนเรางั้นเหรอ วาซัน โอ้โห ขอบคุณดาว 145 ดวงด้วยนะคะ เดี๋ยวขอปักหมุดดาวนี้ก่อน ดาวแรกเลยนะเนี่ย
ยังไม่ตื่นเลย555
ยังไม่ตื่นเลย 555 ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวเฟยจะทำเสียงนาฬิกาปลุกแล้วก็อัดคลิปแบบ เต้นโยกไป พี่ไม่ตอบเลยว่าไงครับเต้าราชนี
เปลี่ยนเสื้อมาด้วยหุหุ
ไปกินส้มตำมา หนูไปกินส้มตำมาเมื่อกี้ พอดีที่บ้านซื้อส้มตำมา หนูก็เลยไปจกข้าวเหนียว แล้วมันร้อนมาก เมื่อกี้มันร้อนมาก ก็เลยเปลี่ยนชุดแล้วก็มัดผมด้วย โหดเกิน เพื่อนข้าใครอย่าแตะ รู้หรือเปล่า เพื่อนข้าใครอย่าแตะโอ้จอกระตุกไม่ไหวอ่ะ ทุกคนเฟมต้องซื้อใหม่อีกแล้วนะเนี่ย เฟมว่า เฟมแดงประมาณ1ดาว เพราะฉะนั้นเฟมจะไม่ตกแดงเด็ดขาด เพื่อนข้าใครอย่าแตะว่าสั้น เดี๋ยววิ่งดีวิ่งดีเอ้า ไม่ทันแล้วว่ะเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฟรมเอาของไปฝาก อ้าว วิ่งก็ไม่ออก สวัสดีครับ สวัสดีเต้าธีรพลนะคะ ต้นกล้าสวัสดีด้วยนะ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง มันยังไม่เข้าไม้เข้ามือหนูเลยอะหนูไป เมื่อเช้านี้เฟรมมาไม่มีใครเห็นเลย แปลว่าตอนนี้น่าจะมีคนเห็นแล้วแหละ300 ไลค์เดี๋ยวเราเริ่มสร้างห้องกันนะคะทุกคน ตอนนี้จะ 4v4 กับแรงใหญ่รอนะ เขาน่าจะอยู่ข้างล่างตรงนี้แหละเฟรมว่าแถวๆนั้น ได้ยินเสียงไหมทุกคน มันเงียบจังอะ เพิ่งมาครับ สวัสดีเจ้าแป้งฮันแน่ อะไรล่ะ อะไรล่ะ อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวจะส่งเสียงก่อนอันดับแรก เอ้า ไม่มีนะทุกคน ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เอาวงจะกิน
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till it hits, I'm in all caps. I ain't gonna lay
แล้วปืนต่างๆที่ไปสะสมมาล่ะ อันที่ไปเก็บจากศพจะเอาไปให้เพื่อนอะไรยังไงมันยังไงหรอ
I'm sick of being cautious, I'ma go cause something,
ขอบคุณดาวอีก15ดวงจากไอเต้าวิษณุด้วยนะครับจำหนูได้ไหมจำได้จำได้
Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับที่รักอันยองไอเต้า ขอบคุณดมกาวที่ช่วยแชร์ด้วยนะครับใส่ชุดใหม่บอกแมนเพราะว่ามัน งอน ตอนนี้ยอดไลค์200แล้วนะคะทุกคน อีก100ไลค์เดี๋ยวเราสร้างห้องกันนะ ใครที่มาก่อนก็จะได้เปรียบหน่อยนะคะ ส่วนใครมาช้าก็ไม่เป็นไร รหัสเหมือนเดิมนะคะ รหัสประจำเพจอุ้ย จอกระพริบไม่ไหว รหัสผ่านประจำเพจนะคะ ห้องเล็ก0ห้องใหญ่80เนาะ ก็เตรียมตัวกันเข้ามาเลยนะคะ ใกล้ๆจะ300ไลค์เดี๋ยวเรามาโหวตกันอีกทีว่า เราจะใส่ชุดสีอะไรดีเนาะ กัดฟัน สวยแล้ว ถ้าเราไม่ออกตั้งแต่ตอนนี้อ่ะ มันก็จะไม่ได้ออกอีกเลยนะเนี่ย
Cash in the bag, stadium packed, baby I'm bad, baby I'm bad.
ทำไมชีวิตเรามันยุ่งยากขนาดนี้ ขอ ท่าน่ารักแบบนี้หน่อยได้ไหมคะ ท่าไหนอะ เสียงน่ารักจังฮะขอบคุณครับ รหัสผ่าน800โคตรแกล้งเลย ใช้ iPhone อะไรเหรอคะ ใช้ iPhone 13 Pro Max ครับ1,700โอ้โห ไม่มีตังค์ซื้ออันอื่นเลยอะ จอมันยังกระตุกอยู่เหรอทุกคน เดี๋ยวนะแป๊บนึงไฟขอย้ายมันมาตรงนี้เลย เดี๋ยวไฟจะเข้ามาอยู่ในนี้ มาไป ใครพิมพ์ไม่สุภาพระวังโดนแบนนะคะ เช็ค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 ให้ดีว่าตัวเองพิมพ์อะไรมาเนาะ บางทีเฟรมไม่ได้อ่านก็ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะคะเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ <coughs> หวัดดีตาโปด้วยครับสวัสดีครับ
Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till it hits, I'm in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that.
วิ่งดิ โอ้โห มันไม่ชอบวิ่งเลยอะ
Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go
อ้าว ชนะสักทรี ขอบคุณดาว 28 ดวงจากเต้านครินทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ
ยศแชร์หาย
ยศแชร์หาย มาแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะ อีก 100 ไลค์ครับทุกคน สู้ๆ เฟรมจะขอสร้างห้องแรกเป็นซองล้วนเหมือนเดิมนะคะทุกคน ซองล้วน sniper ปืนพก แล้วก็ทั่วไปนะ สัก 4 ห้องแล้วกันวันนี้ ส่วนใครมารอ test clan ก็พิมพ์รอ test clan ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฟรมขอดูจำนวนคนก่อน ไม่ได้เปิด test clan มาหลายวันแล้วอะสาขา 2อะเปิดไปแล้วก็หยุดไป แต่ตอนนี้จะกลับมาเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับมาเปิดแล้ว มีคนอยู่ประมาณโอ้จะ20 คนแล้วนะ ขนาดเปิดวันเดียวอะ เฮ้ย โอ้โหไม่ทันนะว่างี้ รู้สึกว่ามันกระตุกปะ Nice bro พี่แบมจ๋าว่าไงครับ FC ตัวน้อยๆครับ สวยมานฮะ220 ไลค์ครับ อีก 80 เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามา คนหรือไมโครเวฟ ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะคะ มีคนพิมพ์หัวใจรัวๆมาด้วยขอบคุณด้วยนะคะ น้องนนท์มาแล้ว สวัสดีน้องนนท์ด้วยนะคะ สวัสดีครับไอ้เต้า มาแล้วไอ้เต้าเฟรมสวัสดีครับเต้าเบนเทน มาช้านิดหน่อย
I'll be swinging hard till it hits, coming all caps.
เฟรมปรับความเร็วเรียบร้อยแล้วมันเนี่ยโอเคมา เฮ้ยเรามีสิทธิ์แพ้นะเนี่ยรอบเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งใจ
Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being
ทุกคนจอไม่ไหวว่ะ
Something can't stop
แป๊บนึงนะขอแบบ
Everybody's lane, call it shoplift. Sick of
แป๊บนึงแป๊บนึง
complain when they thoughtless.
โอเคคิดว่าน่าจะได้
It's like candy canes, it makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame.
น่าจะได้แหละคิดว่าเดาเอา
Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. No cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm
จำได้ไหมจำได้ครับ สวัสดีครับที่รัก อุ้ย ไม่ได้ยิงใครเลย สวัสดีครับ สวัสดีมิสวันด้วยนะครับดีฮะสวัสดีไตเติ้ลอันยอง ติดตามนานแล้วเพิ่งมาดูวันนี้จริงไหมเนี่ย ใครอยากเล่นสร้างห้องกับ FameFame นะคะ ขอ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สู้ๆเดี๋ยวเต้าต้องชนะ ขอบคุณครับ หัวใจใหญ่ เดี๋ยวในระหว่างนี้ลองเลือกสีชุดมาเลยก็ได้ค่ะ ว่าเราจะใส่ชุดสีอะไรดีวันนี้เลือกมาเลย สีชุดจะโหวตแค่ทีเดียวนะคะ แต่ว่าปืนเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ เราจะชนะ อุ้ย หุย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ขนาดให้เฟรมยิงอยู่ต่อหน้ายังยิงไม่โดน มา ในระหว่างนี้เลือกสีชุดมาได้เลยว่าทุกคนอยากใส่ชุดสีอะไรนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์230 น่าจะได้อีกสักเกมหนึ่งอ่ะ น่าจะครบพอดี เลือกมาเลยว่าเราอยากใส่สีอะไรนะคะ ลองเลือกมาเลย มีสีดำกับสีขาว ตอนนี้ที่แบบว่าเห็นเยอะสุด สีแดงค่ะ เอาสองสีเลยบอก สีแดงเราก็ใส่ไปแล้วไงวันนั้น วันก่อนก็สีดำ เมื่อวันซืนสีแดงแล้วก็สีดำ สีขาวยังไม่ได้ใส่เลยนะ เอ้ยหรือว่าวันก่อนเราสีแดงวะ เอ้ยสีขาวอะ ลืม สีดำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีสีดำกับสีขาวนะคะ ที่เยอะสุดนะตอนนี้ลองโหวตดูก่อนละกันเนาะ เป็นได้ น่าจะได้อีกสักเกมหนึ่ง ตอนนี้200เท่าไหร่ละ 240 น่าจะได้อีกสักเกมหนึ่ง ชิบ ขนาดไม่ได้ชาร์จแบตอะมันยังกระตุกขนาดนี้เลยอะมันเป็นเพราะเฟรมเปลี่ยนอะไรสักอย่างหรือเปล่า
I ain't gonna take Stay back, I'll be swinging hard till it hits, coming all caps.
ขอบคุณ ครับขอบคุณ ครับเต็มตัวเข้าเลขทีม มานะคะทุกคน
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne.